ทุกปีราวขึ้นหกค่ำเดือนหกก่อนประเพณีเลี้ยงผีตาแฮกชาวบ้านไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครจะทำพิธีเลี้ยงผีบ้านเลี้ยงเจ้าปู่
ข้าวผสมผหวานเหล่ายาปลาปิ้งทุกอย่างทุกอย่างคุณนำเรื่องไม่ไหล
สืบต่อกันมานับแต่สร้างบ้านแปลงเมือง
จะมีสะดุดจะมีขัดมีของเรื่องเงินเรื่องทองขอให้
ครั้งเมื่อเกือบสองร้อยปีก่อน
เอ่อก้าวหน้าก้าวหน้าไปตลอดมีลูกค้าหลายๆ
ในวันสำคัญชาวบ้านในชุมชนจะจัดพาข้าวไปถวายเจ้าปู่
ข้าวได้แก่ส่วนประกอบก็คือลาบเนื้อลาบวัวนั่นแหละฮะต้มก้อย
ลาบเนื้อลาบวัวต้มและก้อยคืออาหารที่ต้องมีแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือแจ่ว ไม่เพียงเป็นส่วนหนึ่งของสำรับพาข้าวแจ่วปลาร้าสับหรือน้ำพริกปลาร้าสับยังเป็นอาหารสานสัมพันธ์ในงานบุญสำคัญของชุมชน